แก้บน กร่อนมาจากคำว่า แก้สินบน เมื่อต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จตามต้องการ ก็ติดสินบนอำนาจเหนือธรรมชาติ เช่นผีเทวดา หรือเจ้าพ่อหลักเมือง ครั้นได้สิ่งนั้นตามปรารถนาแล้ว ก็ต้องเอาสินบนที่สัญญาว่าจะให้ไปเซ่นวักถวาย อย่างนี้เรียกว่า แก้สินบน แล้วกร่อนเหลือเป็นแก้บน คนแต่ก่อนมักติดสินบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีทั่วไปทั้งผี พุทธ พราหมณ์ ตามหมู่บ้านหรือชุมชนนั้นๆ ต่อมาเกิดมีละครเร่ หรือลิเกเร่ รับแก้บนให้ไปตามชุมชนหมู่บ้าน แต่ในกรุงเทพมีสถานที่ประจำตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ คือที่ศาลหลักเมือง ตรงสนามหลวง เป็นธรรมเนียมมาตั้งแต่สมัยอดีตกาล มหรสพที่นำมาแก้บนกันบ่อยที่สุดสำหรับผู้ที่มีฐานะดีคือ ลิเก ลิเกหรือยี่เก เป็นการแสดงลูกผสมรวมเข้าด้วยกัน จากการละเล่นหลายๆอย่างของสามัญชนชาวสยาม ในกรุงรัตนโกสินทร์ มีพัฒนาการจากการละเล่นในพิธีกรรมทางศาสนาอิสลาม ของกลุ่มชนมุสลิม เรียกการละเล่นด้วยคำพื้นเมืองมาลายูที่รับจากอาหรับเปอร์เซียว่าดิเก ผสมเข้ากับการละเล่นดั้งเดิมของชาวสยามที่มีเป็นพื้นฐานอยู่ก่อนแล้ว เรียกชื่อด้วยภาษาปากว่าลิเก เริ่มมีครั้งแรกในกรุงเทพสมัยรัชกาลที่ห้า ราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ที่ตรอกพระยาเพชร ชานกำแพงพระนคร ตรงป้อมมหาการ ริมคลองโอ่งอ่าง หรือคลองรอบเมืองสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีลักษณะเฉพาะคือ ชุดลิเก ประดับประดาแพรวพราวตามใจชอบ แล้วใส่ถุงเท้ายาวสีขาว เรียกกันติดปากว่าชุดลิเก ออกแขกเสมือนไหว้ครู เพราะได้แบบอย่างจากแขกมุสลิม และร้อง รานิเกลิง ทำนองร้องด้นอย่างเสรีที่สร้างสรรค์ขึ้นใหม่โดยเฉพาะ ต้องมีปี่พาทย์รับเมื่อถึงกลอนลง หรือกลอนส่งของแต่ละบทแต่ละตอนตามที่กำหนด ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร เราได้พบกับคหบดีชาวเชียงใหม่ ที่มาท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร มากราบไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร อธิษฐานขอให้ได้หลานอันจะเกิดกับบุตรสาว ซึ่งแต่งงานมาสามปีเศษแล้ว แต่ไม่มีบุตรสืบสกุล และบนไว้ว่า ถ้าได้หลานสมใจแล้ว จะมาแก้บนด้วยลิเกที่กำแพงเพชร ต่อมาไม่นานบุตรสาวได้ตั้งครรภ์จึงมาแก้บนที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชรติดต่อกับคณะลิเกเด็กของครูเพ โตโผลิเกชื่อดังจากอำเภอคลองขลุง โดยการประสานงานของคุณจันทรากุลนันทคุณวัฒนธรรมอำเภอคลองขลุง เราจึงได้มีโอกาสได้ถ่ายทำรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมตอนลิเกแก้บนเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชรอันเป็นวัฒนธรรมสำคัญอย่างหนึ่งของชาวกำแพงเพชร ที่นับถือเจ้าพ่อหลักเมืองมาตั้งแต่อดีตกาลนับร้อยปีมิได้งมงายแต่ประการใดเป็นความเชื่อของชาวกำแพงเพชรที่สืบมาหลายชั่วอายุคน เชื่อว่าเจ้าพ่อหลักเมืองคุ้มครองเมืองกำแพงเพชรและชาวกำแพงเพชรให้เป็นสุขตลอดมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เราอยู่กับคุณสุทินดอกมนทาสวัสดีครับคุณสุทินครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พร้อมกับลูกสาวคุณลิศราดอกมนทาและคุณภูวนัยพัทรกมลเสนนะครับสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับ ทั้งสองท่านนี้เป็นสามีภรรยากันนะครับทั้งสามท่านนี้มาจากเชียงใหม่คุณแม่นะฮะคุณแม่ผ่านมา เชียงใหม่นี้วัตถุประสงค์จริงๆเพื่ออะไรครับผมที่ที่มาบนวันนี้ครับ
อ๋อ ต้องการจะมีหลานนะคะ
ต้องการจะมีหลานนะฮะ เคยได้ได้ข่าวความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชรของเราไหมครับ
ก็เคยได้ยินเหมือนกันนะคะ แล้วผ่านไปผ่านมาก็เห็นมีคนมาแก้บนบ่อยๆ
ครับ
ก็ด้วยหัวหมูบ้างลิเกบ้าง
ครับ
ก็เลยลองดูอะค่ะ
บนไว้ตั้งแต่เดือนอะไรครับเนี่ย
เออ เมื่อ
อันนี้สี่เดือนละ
สี่เดือนเหรอ เดือนอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
<laughs> หลายเดือนแล้วใช่ไหมฮะ
ประมาณ
ประมาณ
ห้าห้าเดือนแล้วค่ะ
ห้าเดือน
ห้าเดือนนะฮะบนบนแล้วว่าขอให้ได้หลานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
และขณะนี้ได้สมใจนึกแล้วนะครับ
ได้ค่ะ
ก็ติดต่อลิเกจากกำแพงเพชรแต่ของขลุงใช่ไหมฮะเป็นลิเกเด็กมาเล่น
ใช่ค่ะ
เจ้าพ่อหลักเมืองของเรานี่กำแพงเพชรของเรานี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับศักดิ์สิทธิ์มากคนกำแพงเพชรเนี่ยนับถือกัน เราจะเห็นว่าบรรยากาศที่นี่เห็นไหมฮะ ยิ่งใหญ่มากเลย อยากได้หลานสาวหรือหลานชายครับเนี่ย
ก็คนแรกอะค่ะ ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีค่ะ
นะฮะ คุณคุณคุณแม่คุณแม่คนใหม่นะฮะคุณแม่มือใหม่รู้สึกไงบ้างครับที่ กำลังจะได้ลูก
ดีใจค่ะ เพราะว่าแต่งงานมาสามปีแล้วค่ะ ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีนะฮะ
ค่ะ พอมาไหว้ ศาลเจ้าพ่อก็มีเลยค่ะ
ก็เป็นธรรมเนียมว่าเวลา คลอดลูกแล้วก็มาฝากเป็นลูกเจ้าพ่อได้นะฮะเป็นธรรมเนียมของกำแพงเพชรนะครับแล้วเจ้าพ่อจะช่วยดูแลตลอดไปนะฮะดูแล คุณพ่อมีอะไรจะพูดคุยไหมครับผม ดีใจนะครับ ดีใจมากนะฮะ ท่านผู้ชมที่เคารพครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อนะครับความเชื่อของคนกำแพงว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเมืองของเรานั้นช่วยดูแลไม่ใช่แม้แต่คนกำแพงเท่านั้นนะครับแม้แต่คนเชียงใหม่หรือคนที่ผ่านไปผ่านมาท่านก็ช่วยดูแลเสมอนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเมืองของเรานะครับสักครู่ คุณสุทินซึ่งนำลิเกมาจากคลองขลุงนะครับ ไป ทำไมถึงเลือกลิเกครับเนี่ย
ก็พอดีผ่านมาเห็นเขาบนด้วยลิเกเหมือนกัน ก็เลยลองดูว่าถ้าเราบนด้วยลิเกอาจจะสำเร็จก็ได้ ก็เลยลองบนด้วยลิเกค่ะ
คณะใหญ่เลยนะครับวันนี้
พอดี คณะเด็กอะค่ะ
คณะเด็กนะฮะคณะเด็ก
พอดี อยากช่วยเหลือเด็กด้วย
อยากช่วยเหลือเด็กนะฮะครับผม
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณคุณสุทิน ลูกสาวนะครับที่ ดูแล คณะลิเกคลองขลุงนะครับซึ่ง เขา เขาลำบากเหมือนกันนะฮะไม่มีคนดูแลเขาครูเพนี่เป็นคนดีเขาดูแลเด็กๆพวกนี้มาตลอดนะครับเขาโทรศัพท์บอกผมว่าวันนี้จะมีข้าบดีจากเชียงใหม่มา มาช่วยแก้บนแล้วก็นำเขามาเล่นนะให้ผมมาดูแลด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับเราไปชมลิเกกันนะครับ
แต่งตัวเสร็จแล้วนะมึงอ่ะ เออ เอ้ยเอ้าไอ้ควยมึงอยู่ด้วยอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โห